Takahe ฝ่าวิกฤต Endangered สู่นกหายากแห่งนิวซีแลนด์ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Nefertytie สาระไม่ไร้สาระ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Takahe นกประหลาดจากนิวซีแลนด์ ที่มีเรื่องราวเรื่องเล่าเหมือนนิทานค่ะ เพราะว่ามันเคยถูกประกาศว่าสูญพันธุ์ไปแล้ว Takahe เป็นนกขนาดใหญ่ที่บินไม่ได้ ลำตัวมีสีเขียวอมฟ้า หัวและคอสีเข้ม ปากสีแดงสด ดูสวยแปลกตามากๆ พวกมันอาศัยอยู่ตามทุ่งหญ้าแถบภูเขาทางตอนใต้ของประเทศนิวซีแลนด์ เดิมที Takahe เคยพบได้ทั่วไป แต่หลังจากที่มนุษย์เข้ามาพร้อมสัตว์นักล่าต่างถิ่น เช่นสุนัขและพอสซัม ทำให้ประชากรของมันลดลงอย่างรวดเร็ว จนในปี 1898 ก็มีการประกาศว่าสูญพันธุ์ไปแล้ว แต่แล้วในปี 1948 ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นค่ะ มีนักสำรวจกลุ่มหนึ่งพบเจ้านกตัวนี้ในแถบหุบเขาเมอร์ชิสัน ทำให้ Takahe กลายเป็นสัตว์ที่ฟื้นคืนชีพจากการสูญพันธุ์ตัวจริงเสียงจริงเลยค่ะ Takahe เป็นนกบินไม่ได้แต่เดินเก่งมาก มันสามารถเดินได้ไกลหลายกิโลเมตรต่อวันเพื่อหาอาหารจำพวกหญ้า ใบไม้และต้นอ่อน Takahe เป็นนกที่รักเดียวใจเดียวนะคะ Takahe มักจับคู่กันตลอดชีวิต และจะช่วยกันเลี้ยงลูกเหมือนเป็นพ่อแม่มืออาชีพเลยค่ะ รัฐบาลนิวซีแลนด์ตั้งโครงการอนุรักษ์ขึ้น และเพาะพันธุ์ในเขตอนุรักษ์อย่างเคร่งครัด เลยทำให้ปัจจุบันมี Takahe ราวๆ 400-500 ตัวทั่วโลก Takahe เคยเป็นนกแห่งความหวังของชนเผ่ามาโอรี ชาวมาโอรีเชื่อว่า Takahe เป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคงและธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ เพื่อนๆ คะ Takahe คือนกที่รอดกลับมาจากการสูญพันธุ์ เหมือนเสียงจากธรรมชาติที่ถูกปิดไปแล้ว แต่ยังมีความหวัง การที่เรารู้จัก Takahe มากขึ้น ไม่ใช่แค่เพื่อความรู้เท่านั้น แต่คือการจุดประกายให้เห็นว่าธรรมชาติยังมีสิ่งสวยงามที่รอให้เราช่วยกันดูแล ลองนึกภาพนะคะ ถ้าเราสูญเสีย Takahe ไปอีกครั้ง เสียงเดินของมันในทุ่งหญ้า กลิ่นใบไม้ที่มันชอบกินก็อาจจะหายไปตลอดกาล ดังนั้นเราขอชวนเพื่อนๆ มาร่วมเป็นพลังเล็กๆ ในการอนุรักษ์สิ่งมีชีวิตเหล่านี้ด้วยกัน ไม่ว่าจะด้วยการเรียนรู้ การบอกต่อ หรือสนับสนุนองค์กรที่เกี่ยวข้อง สัตว์หายากทุกตัวล้วนเป็นบทเรียนให้เราเข้าใจว่าทุกชีวิตมีคุณค่า เพราะโลกนี้ช่างกว้างใหญ่ซะเหลือเกิน ร่วมเรียนรู้ไปด้วยกันกับ Nefertytie สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ